คน ใช่หรือไม่
ครั้งนี้เมื่อเงี่ยหัวโยนกัวลงบนผืน กัวทั้งสองด้านกลับคว่ำลงทั้งคู่ เป็นการบอกว่าใช่ นั่นคือสิ่งที่ต้องการ เมื่อเห็นเช่นนั้น จงสาถึงกับหน้าซีด โอ้ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะทำเช่นไรดีเงี่ยหัว
เฮ้ย ไม่มีทางอื่นแล้ว เงินในนั้นคงจะมีเยอะมากแน่ๆ เขาเลยอยากได้คนมาสังเวย แต่ช่างเถอะ เขาต้องการสิ่งที่ใหญ่เกินไป เรารับมือไม่ไหว กลับบ้านกันดีกว่า
เงี่ยหัวกำลังจะหันหลังกลับ แต่จงสากลับรั้งเขาไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิเงี่ยหัว